คุณผู้ชมคะในยุคสมัยแบบนี้เนี่ยการเลือกของมาใช้ก็ควรจะเป็นสิ่งของที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ ใครที่บอกว่าอุ๊ยไม่รู้จะไปช็อปที่ไหนดีไปที่นี่เลยนะคะสยาม Discovery เขาจัดงานนะคะที่ชื่อว่า Drive Me Crazy Summer นะคะเขาก็จะมีโซน Ecotopia มีแบรนด์กว่า สามร้อย แบรนด์ที่มีสินค้ารักโลกรักสิ่งแวดล้อม โอ้โห ในชีวิตประจำวันมีมากมายไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าเป็นรองเท้า น่าสนใจมากๆ ไปดูกันค่ะ
สยามดิสคัฟเวอรี่ชวนร้อนแรงไปกับแคมเปญ Siam Discovery Drive Me Crazy Summer ชวนมาเลือกสรรสิ่งที่ดีต่อคุณและโลกกับ Ecotopia ที่สุดของแหล่งรวมสินค้า Eco สำหรับคุณ ครบครันหลากหลายเพื่อโลกที่ดีขึ้น เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสินค้าออร์แกนิก มีตั้งแต่ของใช้ประจำวันรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยไร้สารเคมี ตอบโจทย์วิถีการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน เปิดให้ทุกคนเข้ามาค้นพบและเลือกสรรได้ที่ Ecotopia ได้อย่างครบครัน จบในที่เดียวกว่า สามร้อย แบรนด์ โดย Ecotopia มอบความห่วงใยใส่ใจอย่างต่อเนื่อง พร้อมมอบความสะดวกสบายให้กับคนสำคัญเช่นคุณ ด้วยการมอบบริการพิเศษ Chat and Shop ง่ายๆ เพียงแอดไลน์ที่ แอท วันสยาม หรือคลิกไปที่ Facebook Ecotopia Thailand ผ่านช่องทางแชทเพื่อช็อปออนไลน์ง่ายๆ และส่งตรงถึงมือคุณ หรือมาเลือกได้ที่ชั้น สาม สยามดิสคัฟเวอรี่วิธีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปหลายคนหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น เช่นเดียวกับที่ Ecotopia ที่เลือกสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคน กับหลากหลายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมากมาย แต่รับรองว่าช่วยดูแลโลกได้อย่างแน่นอน เช่นใครที่กำลังมองหาวิธีช่วยลดขยะ อาจเริ่มต้นง่ายๆด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รักโลก รีไซเคิล หรืออัพไซเคิล อย่างเช่นกระเป๋าทำจากผ้าใบรถบรรทุก ที่มีความทนทานและหนา ใส่ของได้จุ รองเท้ารักโลกทำจากขวดพลาสติกแบรนด์เลคาสิโน สวยงามทันสมัย และสวมใส่สบาย ที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สินค้ารักโลกแต่ตกแต่งบ้านก็มี เช่นแบรนด์ Plural Design ผลิตจากพลาสติก พี อี หรือขยะพลาสติกตามแนวคิด Circular Economy ร้อนนี้ยังมีความพิเศษที่สยาม Discovery มอบให้ก็คือโปรโมชั่น Siam Discovery Drive Me Crazy Summer ที่สามารถแลกรับสยาม Gift Card ได้มากมายขอชวนมาเดินเล่นพร้อมช็อปให้คลายร้อน ที่จะทำให้ซัมเมอร์นี้ระอุไปด้วยสีสันที่บ่งบอกในสไตล์ที่ไม่เหมือนใครของคุณ ได้ที่สยาม Discovery ค่ะ